หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
ผมนายสุมนบุตรแสงดี ปัจจุบันตำแหน่งนายช่างเครื่องกลอาวุโส ได้ร่วมปฏิบัติการฝนหลวงเพื่อช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ทุกข์ก็ไม่เคยท้อถอย การที่ได้มาอยู่ในครอบครัวชาวฝนหลวงรู้สึกประทับใจนะในที่เราได้มีส่วนช่วยเหลือประเทศชาติ หวังว่ารุ่นน้องๆ หรือนักวิทยาศาสตร์หรือผู้ที่เก่งมาช่วยกัน เสริมองค์กรของเราให้ประสบความสำเร็จในระดับประเทศครับ
ครับผมนายนิรันดร์กิติวณิชตำแหน่งนายช่างเทคนิคอาวุโสนะครับตอนนี้ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการกลุ่มซ่อมบำรุงอากาศยานความประทับใจของในการที่ทำงานที่กรมฝนหลวงนี่คือผู้บริหารได้คัดเลือกให้มาเป็นข้าราชการดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีความครั้งแรกเข้ามาในการทำงานเข้ามาก็รู้สึกว่า ดีใจภูมิใจนะเราเข้ามาทำงานในกรมฝนหลวงซึ่งเป็นเป็นกรมที่ทำโครงการพระดำริ เราได้มารับใช้เบื้องใต้ยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ ใจหายเหมือนกันที่ เลยเคยเรามาทำงานเช้าตื่นมาเรามาทำงานมาพบปะผู้คนในกรมฝนหลวงที่เป็น ส่วนหนึ่งถ้าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเลยนะเพราะว่าเราทำงานมาตรงนี้ตลอดแล้วก็ทำงานตั้งแต่ปีสองสองจนถึงปีนี้ประมาณสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยมันเหมือนกับมันผูกพันอยู่กับกรมนี้มากๆครับวันนี้เราคือเราต้องยุติเรื่องการทำงานแล้วเราก็ต้องไป อยู่ในอีก อีกส่วนหนึ่งของชีวิตของตัวเราเองแหละครับเราก็อยากฝากว่าให้น้องเข้ามาตรงนี้ทำงานเหมือนน้ำยังไม่เต็มแก้ว อยากให้ทุกคนยังต้องเติมต้องค้นคว้าต้องหาความรู้ต้องยอมรับสิ่งเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตรงนี้ มันต้องค้นคว้าเยอะๆแล้วก็พยายามเติมน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้เต็มแก้วครับ
อ๋อ ก็พี่ชื่อสุกัญญาตุ่นหมื่นวัย ตอนนี้ก็อยู่ที่กองบริหารการบินเกษตร แล้วก็ เริ่มทำงานเนี่ย คือบรรจุทำงานครั้งแรกเลย คือมาเป็นลูกจ้างชั่วคราวที่กองบินเกษตร ตอนนั้นยังไม่เป็นยังไม่รวมกันระหว่างกองบินเกษตรกับสำนักฝนหลวง จนกองบริหารการบินมารวมกับสำนักฝนหลวง อยู่มาตั้งแต่ปีสองเจ็ดน่ะ จนกระทั่งปัจจุบันน่ะ สามสิบเจ็ดปี ไม่ได้ไปไหนเลย ผูกพันอยู่กับกรมฝนหลวงมาตลอด แกตัดได้ไหมฉันจะร้องไห้ มาฉันบอกแย่เก๊ฉันมา ฉันไม่อยากให้สัมภาษณ์เนี่ย ฉันอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
แบบฉันจะร้องไห้อ่ะ
หนูฟังหนูยังจะร้องไห้เลยค่ะ
เออ เอาใหม่ ก็อยู่กรมฝนหลวงก็มีความภาคภูมิใจนะคะ ภูมิใจที่อยู่ทำงานอยู่ในโครงการพระราชดำริ ชีวิตการเป็นรักการรับราชการอ่ะ อยู่อยู่ฝนหลวงมาตลอด อยู่ตั้งแต่เริ่มต้น บรรจุเข้ารับราชการเลยจนกระทั่งอยู่ถึงเกษียณนะสามสิบเจ็ดปีแล้ว คิดว่าผูกพันมากอ่ะกับกรมฝนหลวงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะฝากอะไรก็ขอให้ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายอะไรเงี้ย ขอให้ทำงานด้วยความด้วยทำงานอย่างมีความสุข อย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ย ทำงานด้วยความด้วยความสุข ทำด้วยความราบรื่น ขอให้ทำงานไปด้วยความราบรื่น
ผม จำเริญทองรวง พนักงานทั่วไปครับ เข้ามาทำงานปีสามเจ็ดครับ
ช่วยเล่าความประทับใจที่ได้ทำงานที่กรมฝนหลวงเลย
ภูมิใจมากครับ ที่ได้มาทำงานกรมฝนหลวง ที่แรกว่าจะไม่เข้า <laughs> พอดี คิดไปขึ้นมาผู้ใหญ่เขาแนะนำให้ก็เลยเข้า อยู่ๆไปแล้วความผูกพันมันก็มีมากขึ้นก็เลยไม่อยากจากไป น้ำตาก็ไหลเหมือนกัน
ใจหายไหมคะ
ครับใจหายไปพักหนึ่งเหมือนกัน มันครอบครัวอบอุ่นนะครับ
ผม พันจ่าอากาศเอกวันชาติก็มีความประทับใจกับเพื่อนร่วมงาน ที่ช่วยเหลือ อยู่กันแบบพี่แบบน้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้ภารกิจต่างๆประสบความสำเร็จไปด้วยดีก็เกษียณเราก็รู้สึกว่า เออมันเกษียณแล้วเหรอ เราทำงานมานานแล้วก็ เออ มันถึงวันที่เราต้องเกษียณแล้วหรือว่า ว่าเราต้อง จาก ที่ทำงานไปอยู่บ้านแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีครับผมร้อยเอกทวีศักดิ์ ฤคณกุล นักบินเฮลิคอปเตอร์ ในการในการทำงานปฏิบัติงานของ กรมฝนหลวง ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนคือทำงานตั้งแต่เป็นสำนักการบิน เราปฏิบัติงานตั้งแต่ ให้กับกรมป่าไม้ และปัจจุบันแยกได้แยกกันระหว่างกรมป่าไม้กับกรมฝนหลวงเมื่อถึงวาระที่จะต้องเกษียณก็รู้สึกเสียดายไม่อยากจะจาก สถานที่ทำงานที่ที่ที่เป็นเหมือน บ้านที่สองของเราเลยมันเหมือน มีความผูกพันกันตั้งแต่สมัยเป็นสำนัก จนมาถึงเป็นกรม นะความผูกพันของ ของ พวกเราทุกคนในในในกองบิน เนี่ยเป็นเหมือนอยู่กับพี่พี่น้องๆนั้นมีความรู้สึกอะไรเหมือนกันครับ ก็อยากฝากน้องๆปฏิบัติงานต่อไปโดยความสำเร็จความปลอดภัยก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเช่นกัน
ครับผมร้อยเอกรณชัยยอดไกรศรีครับ ตำแหน่งหัวหน้านักบินสองเครื่องยนต์ รู้สึกภูมิใจที่ได้มาทำงาน กรมฝนหลวงซึ่งเป็นหน่วยงาน โครงการพระราชดำรินะครับ ก็ได้ช่วยเหลือประชาชน ที่ มีความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่อง ภัยแล้งต่างๆนะครับ ทุกครั้งที่ขึ้นทำงานก็ มีความรู้สึก ยินดีแล้วก็ภูมิใจที่ได้รับใช้ชาติ ก็อยากจะให้ ทุกคนรักหน่วยนะครับรัก งานในในหน้าที่ที่ทำ ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติประวัติกับตัวเองแล้วก็วงตระกูล นะครับที่ได้มารับใช้ ใต้เบื้องพระยุคลบาทในรัชกาลที่เก้านะครับ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ไม่เคยคิดเสียดายเวลาที่มาอยู่ที่นี่นะ ดีใจแล้วก็เต็มใจที่จะรับใช้กับงานของกรมฝนหลวงเท่าที่ยังมี ความสามารถ นะครับที่จะที่จะทำได้ ครับ
มารินีสุทธิรัตน์นะคะ เป็นรองอธิบดี ด้านบริหารกรมฝนหลวงและการบินเกษตร มาอยู่กรมฝนหลวงตั้งแต่ ประมาณเดือน มีนาคม ปีหกสิบ นะปีหกสิบถ้านับก็ประมาณสักสามปีกว่าๆแม้ว่าจะระยะเวลา ไม่มากนัก แต่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคล เพราะว่าในแต่ละสถานที่เนี่ยมันจะมี เรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป ในชีวิตราชการมาก็อยู่มาหลาย หลาย แห่งพอสมควรนะในส่วนของกรมฝนหลวงเนี่ย แต่เดิมเนี่ยเราก็ ศึกษาหรือเรียนรู้เกี่ยวกับ ภารกิจบทบาทหน้าที่ของกรมฝนหลวงบ้างสมัยทำงานอยู่สำนักปลัด แต่พอมาอยู่เข้าจริงๆเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายโดยว่าอย่างยิ่ง การที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่าน ท่าน ทรงทำ ทุกอย่าง เพื่อประชาชน ท่านสร้างนวัตกรรมมากมาย ฝนหลวงก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมท่าน ที่ท่าน ได้สร้างขึ้นเป็น อัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างแท้จริง การใช้ชีวิตอยู่ที่กรมฝนหลวงก็ ทำให้เรา มีประสบการณ์ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ต่อให้เกษียณไปแล้วก็ตาม สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เหมือนเป็นองค์ความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด สามารถเอาไปใช้ได้ แม้ว่าตัวพี่เองจะเกษียณไปแล้ว แต่ก็นำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันชีวิตของเราเองชีวิตในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายังอยู่ในองค์กรนี้ อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้และตักตวง สิ่งเหล่านี้เข้าหาตัวเรา มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุข มีความมั่นคง แล้วก็ มีความก้าวหน้าต่อไป ก็หวังว่าทุกคนจะทำงานอยู่ที่กรมฝนหลวงด้วยความสุขและก็ประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคต
จะเก็บมันเอาไว้ ในใจ เพราะฉัน ไม่อาจฝืนย้อนคืนวัน ให้หวนได้ไหมทำได้เพียงคิดถึง นับจากนี้ไปเธอจะอยู่ในใจเป็นเรื่องจริงในความทรงจำ จะเก็บมันเอาไว้